ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆเพราะของสองชิ้นนี้นะคะ แจกเป็นแสนเลยนะคะ อย่างละ ห้าหมื่น ชิ้น อันแรกจะเป็นหัวกล่องมัมมี่นะคะ อย่างที่สองจะเป็นกล่องที่น้องเปิดออกมาเป็นผีฮัลโหลจ้าเอแบบนี้ ห้าหมื่น ชิ้นเช่นกัน สองชิ้นรวมกันก็ หนึ่งหมื่น ชิ้นค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆก็จะเห็นว่าเออน้องๆเนี่ยจะต้องเดินมาตรงนี้นะคะ เพื่อมาเช็คว่าเฮ้ยของแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง อย่างไอ้น้องกล่องที่แบบเป็นผีโผล่มาใช้หนึ่งร้อย point นะ อย่างหัวกล่องมัมมี่ใช้ สามร้อยห้าสิบ point ค่ะ ซึ่งเราสามารถมาดูได้นะคะน้องๆว่าเราทำได้เท่าไหร่แล้ว มันดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเช็คจากด้านบนหรือด้านข้างของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ ว่าเราเนี่ยทำแต้มถึงเท่าไหร่แล้ว แล้ววิธีการที่จะทำแต้มก็คือ เราจะต้องไปเล่นมินิเกมตรงนี้นั่นเองก็เลือกเลยค่ะว่าจะเข้าวงกลมอันไหนหรือเข้าอันกลางแบบพี่แป้งก็ได้ ซึ่งพี่แป้งจะเล่นให้น้องดูสองอันนะคะ จากนั้นพอเราเข้าไปเขาก็จะวาร์ปเรามาแบบนี้ ซึ่งอันแรกที่แป้งได้เนี่ยจะเป็นการที่แบบเออเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้เราถูกชนตกลงไป แต่หากเราถูกชนตกลงไป มันก็ไม่ได้เริ่มใหม่ค่ะน้องๆมันก็เล่นต่อไปและเก็บแต้มไปเรื่อยๆ จากนั้นนะคะของพี่แป้งอันที่สองก็คือ เรานะคะจะต้องเป็นอีตัวสีแดงๆให้ได้นานที่สุดนั่นเอง แบบที่พี่แป้งเป็น หากมีคนชนเราเนี่ยก็จะถูกแย่งไปแล้วก็จะได้ point มานะคะน้องๆเมื่อเราเล่นจบครบห้ามินิเกมแล้วนะคะน้องๆก็มาดูว่าตัวน้องๆเนี่ยได้ point เท่าไหร่ก็มาเช็คได้นะคะ รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยเขาแจกเยอะมาก